สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
ครับผม
อ่าวันนี้ก็มีเรื่องจะสอบถามเกี่ยวกับการกู้กู้ยืมยืมพวกเนี้ย
เงินเงินอีกแล้ว
อ่า เงินเงินอีกแล้วเงินเงินนี่ทักกันมาบ่อยมาก
เงินเงินอีก
คือในกรณีที่ว่าอ่าพี่เนี่ยยืมตังค์น้องทนายไอซ์อาจจะเป็นกี่บาทก็แล้วแต่ประมาณแสนสองแสนก็ว่ากันไป
อ่า
ทีนี้พอถึงกำหนดก็ไม่จ่าย น้องไอซ์เนี่ยก็ทวงไม่หยุดไม่หย่อนเลย ทวงแล้ว
อ่า
พี่ก็ตอบว่าแล้วรู้แล้วว่าทวงเนี่ยยังไม่มีไม่มีจะให้นะแล้วจะทวงทำไมอ่าน้องทนายไอซ์ก็เลยโมโหว่านั้นกูไม่ให้มึงไอ้กูไม่เอาก็ได้
อ่า
กูให้มึงเลย
อ่า
พูดด้วยความประชด
อ่า พิมพ์ไปในแชทด้วยความประชดอ่า
พิมพ์ในแชทอ่าพิมพ์ในแชทด้วยความประชดเนี่ย แล้วอยู่ๆน้องทนายไอซ์เนี่ย ก็เอาหลักฐานการยืมในแชทเนี่ยมาฟ้องพี่ พี่อ้างได้ไหมครับว่าก็คุณยกหนี้ให้แล้วอ่ะคุณจะมาฟ้องอะไรอีกอ่าน้องทนายไอซ์ก็จะอ้างว่ากูพูดด้วยความประชดเนี่ยได้ไหมครับแบบนั้น
อ่า ขอตอบตรงนี้เลยนะครับ ได้ครับผม อ่า หนึ่งเลยเรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนกับการที่ว่าพิมพ์ข้อความไปว่ากูไม่เอาอะไรก็ได้เนี่ยหนึ่งมันเหมือนกับเป็นการปลดหนี้
อืม
อ่า แต่การปลดหนี้เป็นการประชด
อืม
อ่า แต่นะครับเราต้องไปดูเรื่องการเจตนาซ่อนเร้น ก็คือเหมือนกับเราแสดงออกไปเนี่ยว่าเราปลดหนี้ให้
อืม อืม
แม้ในใจจริงเราจะไม่ได้อยากจะปลดหนี้ให้
อืม
แต่เหมือนกับแชทพี่เคเนี่ยเขาก็ทราบทันทีเลยว่าเขาเข้าใจได้ว่าปลดหนี้ให้แล้ว
อืม
อ่า เขาไม่สนว่าคุณจะพูดด้วยความประชด แต่มันคือเจตนาซ่อนเร้นนะครับ แล้วก็ผูกพันตามที่แสดงออกมา
อืม
การแสดงออกมาก็คือปลดหนี้ให้กลายเป็นว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกเงินที่ยืมได้กลายเป็นเรา
อืม หนี้มันระงับไปแล้วอ่าพอ
ยก หนี้ระงับไปแล้ว ปลดไปให้แล้ว
พอหนี้ระงับแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาฟ้องร้อง อ่า
บังคับคดีอะไรได้
อ่า
อ่า
ทางลูกหนี้ก็สบายเลยใช้สิทธิ์แบบอ้างเลยว่าหนี้ระงับแล้ว
นะครับ ใช่ครับอันนี้ก็ขอเตือนเจ้าหนี้นะครับ
อืม
อย่าประชดเจ้าลูกหนี้นะฮะอ่าว่าโปรดระวังอ่าการพูดการพิมพ์
อืม แล้วก็ อ่า อืม
ด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากเจ้าหนี้ก็คือว่าเขาเป็นหนี้อ่ะไม่ต้องไปโพสต์ประจานครับ ไปฟ้องร้องเอาเลย นอกจากเราไปโพสต์ประจานเนี่ยหนึ่งหนี้อาจจะไม่ได้แล้วเผลอๆอาจจะต้องเสียตังค์อ่าอีกเคสหนึ่ง
และอาจจะเสียเยอะกว่าหนี้ที่เขาเป็นอยู่ด้วยฮะ
อืม เห็นมีประโยชน์
อืม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับพวกเรา
คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ